พวกเราคงจะจำเหตุการณ์ได้ดีนะครับเมื่อ ประมาณปีที่แล้วนะครับ มีคดีที่สำคัญที่ มี ผู้ต้องหาเนี่ยได้ใช้เงิน ที่เกิดจากการกระทำความผิดนี่ได้เข้าไป ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพและใน จังหวัดที่มีความสำคัญนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราสามารถ ดำเนินการ ยึดทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณร่วม สองพัน ล้านบาทนะครับเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ผลจากการขยายผลในเรื่องการจับกุมในเรื่องนี้ต่อนะครับ จึงเกิดมีการต่อยอดขึ้นมาว่าเรายังพบว่ามีเงิน ที่คนร้ายเนี่ย ได้เอาไปใช้ตามสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย เป็นกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ย ถูกหลอกลงทุนในลักษณะ Hybrid Scam นะครับ ซึ่งคนร้ายใช้วิธีชักชวนผู้เสียหายให้ลงทุนสกุลเงินดิจิทัล ผ่านแพลตฟอร์มปลอมนะครับ จากนั้นให้ผู้เสียหายซื้อเงินสกุล ยู เอส ดี ที และโอนไปตามเลขกระเป๋าเงินดิจิทัลตามที่คนร้ายระบุ ก่อนที่จะถูกโอนเงินเข้าบัญชีของแพลตฟอร์มเทรดเทรดเงินสกุลดิจิทัล นะครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ไซเบอร์ ได้ข้อมูลที่เชื่อมโยงไปสู่คนร้ายตัวจริงที่ใช้กระเป๋าเงินดิจิทัล ดังกล่าวคือนายชู นะครับ ในขออภัยฮะนายซู ซึ่งเป็นชาวสัญชาติจีนกับพวก และยังพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงนอมินีรูปแบบนิติบุคคลสัญชาติไทยที่เชื่อว่า จดทะเบียนอำพรางการทำธุรกรรม โดยการเข้าซื้ออสังหาริมทรัพย์และทรัพย์สินต่างๆจนนำมาสู่การปฏิบัติการ Trust No One นะครับ episode อี พี หนึ่งถึงห้า มีการตรวจค้นกว่า เจ็ดสิบสอง จุดทั่วประเทศนะครับ
สำหรับเคสนี้นะครับเคสนี้เป็นเรื่องของการขยายผลจากจาก เคสที่แล้วนะครับ โดยทาง ผู้เสียหายเองต้องขอบคุณหมอติ๊บนะครับหมอติ๊บที่ตามแล้วก็มาตลอดนะครับผู้เสียหายนะครับแล้วก็ทางรองโก้นะครับรองโก้นะครับท่านรองผู้กำกับสทหนึ่งนะครับก็นำคดีนี้ มาหาข้อมูลเพิ่มเติม นะครับจากการหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยมาประสานกับท่าน ผู้การสทสามและสี่นะครับก็จะพบว่า นอกจากกลุ่มผู้ต้องหาเดิมกับทรัพย์สินที่เราจับกุมใน ยุทธการทรัสวันเนี่ยนะครับ ก็พบว่ามีกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งนำเงินจากผู้เสียหายนะครับเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของกลุ่มผู้เสียหายเดิมเนี่ยมาวิเคราะห์เส้นทางการเงินพบว่าเส้นทางการเงินกับตัวการผลประกอบการเนี่ยไม่สอดคล้องกัน จนสามารถที่จะใช้เวลาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วจนสามารถปฏิบัติการได้ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะตรวจยึดจับกุมผู้ต้องหาได้สี่คนออกหมายจับยี่สิบหกนะครับ แล้วก็สามารถตรวจยึดทรัพย์สินนะครับส่วนที่หนึ่งเองคือเงินสดนะครับเงินสดแปดสิบล้านบาท ซึ่งผู้ต้องหาเองเนี่ยได้พยายามจะขนเงินสดข้ามประเทศนะครับแต่เจอด่านนะครับที่แม่สอดนะครับก็สามารถตรวจยึดได้คารถนะครับอันนี้เป็นเงินที่แปดสิบล้านบาทพยายามขนออกนอกประเทศ ส่วนที่สองเองนะครับทางพนักงานเจ้าที่ไม่ว่าทางของเราแล้วก็ โดยเฉพาะทางปปงเนี่ยได้ตรวจสอบเส้นเงินพบว่าในเงินของผู้ต้องหาเองเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเงินดิจิตอลนะครับโดยเฉพาะ Binance กับ โอ เค เอ็กซ์ ซึ่งเราสามารถที่จะอายัดเงินได้อีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท ตรวจสอบบัญชี ธนาคารที่ฝากไว้เจอเงินอีกสี่สิบล้านบาทนะครับแล้วก็รถยนต์หรูอีกหนึ่งคันนะครับ งั้นทรัพย์สินที่เราตรวจยึดได้ในวันนี้ที่จะสามารถมาดำเนินการเฉลี่ยทรัพย์คืนได้ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบสองจุดห้า ล้านบาทนะครับซึ่งเรื่องนี้เองต้องขอบคุณนะครับทั้ง ทางปปงโดยเฉพาะทางยิ่งปปงนะครับที่สามารถที่จะร่วมปฏิบัติการกับเราจนสามารถยึดทรัพย์ ได้จำนวนมากนะครับเพื่อมาเยียวยาผู้เสียหายนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับที่ที่ร่วมปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะทาง กลุ่มผู้เสียหายนะครับที่ให้ข้อมูลทีมสืบสวนนะครับลองโก้แล้วก็ทีมของสทสามและสี่นะครับที่มีการปฏิบัติการร่วมกันนะครับ สำหรับการปฏิบัติการเมื่ออาทิตย์ ที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ที่แล้ว หมายเนี่ยออกทั้งหมดยี่สิบหกหมายนะครับยี่สิบหกหมาย ผู้หาคนไทยสองคนเนี่ยมีการจับกุมแล้วนะครับวิสิตกับผู้หญิงอีกหนึ่งท่านนะครับถูกจับไปแล้วก็เหลือคนจีนกับ ชาว สิงคโปร์นะครับจากการสืบสวนเราทราบว่าคนสิงคโปร์เนี่ยอยู่ที่พัทยานะครับ ก็ มอบชุดของสทสามกับทีมงานนะครับไป เข้าตรวจค้นพร้อมกันนะครับอีกจุดหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่นะครับก็ร่วมกับทางผู้การสทสี่นะครับ ก็มีการตรวจค้นพร้อมกันนะครับก็สามารถจับกุมตัว ผู้ต้องหาชาว สิงคโปร์นะครับในเวยคิงเทคนะครับ ได้ที่ห้องพักนะครับพร้อมรถยนต์เก๋ง หนึ่งคันนะครับมูลค่าประมาณ สองจุดห้า ล้านนะครับก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับ ส่วนที่เชียงใหม่นะครับก็ได้ตัวคนจีนนะครับชื่อนายตงเจี้ยนนะครับ และมีการขยายผล บัญชีที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีการตรวจสอบ ข้อมูลนะครับเส้นทางการเงินก็มีการอายัดเงินในบัญชีไว้ ประมาณเก้าล้านนะครับบัญชีที่เกี่ยวข้องกับตงเจี้ยนนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสอบสวนขยายผลนะครับสำหรับจีนกับสิงคโปร์เนี่ยก็มีหน้าที่ในการว่าจ้าง คนให้เปิดบริษัทเพื่อรับ โอนเงินนะครับก็เป็นคนว่าจ้างนะครับ ในการดำเนินการทั้งหมดก็ก็ นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนของสน.ดินแดงนะครับซึ่งคดีนี้เป็นคดีนอกราชก็ ทางพนักงานอัยการก็ร่วมทำการสอบสวนนะครับก็ คดีอยู่ระหว่างดำเนินคดีนะครับ สำหรับ การสืบสวนเส้นทางการเงินนะครับอย่างที่ท่านผู้บัญชาการ เรียนให้ทราบนะครับเงินแปดสิบล้านก็จากการ สืบสวนของลองโก้นะครับพบว่า เงินสดนะครับที่ถูกโรงพักพะวอนะครับ ตรวจยึดไว้นะครับเงินเนี่ยจะถูกลำเลียงส่งข้ามไปทางด่านแม่สอดนะครับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับถูกตรวจยึดไว้นะครับ ในวันนี้ก็ได้มีการ ประสาน กับทางปปงนะครับก็มีการออกคำสั่งยึดอายัดไว้ในคดีของสน.ดินแดงนะครับ